ฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมกลับมาแล้วนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> ทักทาย say hi hello ทุกคนด้วยนะครับอ่าเจอกับผมก็เช่นเคยแหละนะครับ ผมมาทำโลโก้กันนะฮะซึ่งรูปแบบที่เราจะทำในวันนี้อ่ะไปดูตัวอย่างแห่งอนาคตกันก่อนครับผม นี่นะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะเป็นรูปแบบนินจานั่นเองนะครับ ที่ตั้งใจว่าจะทำวันนี้นะ <laughs> โอเค ขั้นตอนการทำนั้นไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ ใครที่ดูคลิปจนจบรับรองว่าทำตามกันได้แน่นอนนะครับผมอ่าเหมือนเดิมครับผม step เดิม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมอ่าก่อนจะไปรับชมคลิปก็กดไลค์กันก่อน โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม มาครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะข้ามขั้นตอนมาเลย เอารูปโลโก้ของเราเข้ามาเลยนะครับ เป็นรูปนินจานะครับ ที่ตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แท็กก็ลบทิ้งไปแล้วนะ ครับผมคุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยเหลือเกินนะครับ ว่าผมหาภาพมาจากไหนนะครับ ผมขอตอบคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจาก Google ครับผมนะ <laughs> Google ล้วนๆนะฮะอืม ก็อยากหาอะไรก็พิมพ์หานะครับ หานินจาผมก็พิมพ์หานินจา นินจา E-SPORT สเปิร์ตอะไรก็พิมพ์ไปนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอามาตัดพื้นหลังเอานะครับ ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างที่จะหายากแหละนะครับ อืม <laughs> ครับผมนะเมื่อได้มาแล้วแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะทำการอ่าเร่งสีมันสักหน่อยหนึ่งผมรู้สึกว่าสีมันจะซีดๆนะครับอ่ะผมจะใช้สีนี้แหละ แต่ว่าจะเพิ่มสีขึ้นมาหน่อย มันรู้สึกว่ามันซีดไปนะครับ ให้มันสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับผม ซึ่งมันเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนสีนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสวยอะถ้าเปลี่ยนสีนะครับ ผมก็แค่จะเร่งสีขึ้นมาให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยละกันนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ สีนี้แหละนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะเพิ่มแท็กมานะครับ แล้วก็ทำการรวม layer มันเข้ากับแท็กนะครับ แบบนี้นะ อ่าทำแบบนี้ทำไมนะครับ เพื่อที่มันจะได้กลายเป็น layer ใหม่นะครับ จุดที่เราเร่งสีไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะรวมเข้ากับตัวภาพแบบเป็น layer ใหม่นะครับผม แบบนี้ชึบอ่าแล้วก็ตัดแท็กทิ้งไปก็แค่นั้นนะครับ ง่ายๆ เห็นไหมอ่าหรือว่าเราจะไปเพิ่มเอ่อไปเร่งไปปรับสีอีกก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันแล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราทำเทคนิคเมื่อกี้นะครับ มันจะสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับผมนะ ไม่ไม่สิ้นสุดนะครับอ่ะทำครั้งเดียวก็พอแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะทำการเอาแท็กเข้ามาครับผม เพิ่มแท็กเข้ามาเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการเลย เรียบร้อยครับผมพิมพ์เรียบร้อยนะ รวดเร็วไหม <laughs> พิมพ์คำเรียบร้อยครับผมนี่เป็นชื่อแคนของน้องที่สั่งทำเข้ามานะครับนะต้องขออนุญาตน้องเขาด้วยละกันนะครับผมอ่าทีนี้ได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาผมก็จะทำการ เปลี่ยนฟอนต์ครับผมเลือกฟอนต์ที่มันจะสวยๆหน่อยละกันเป็นแนวนินจาหน่อยละกันนะครับ ชึบอ่าอันนี้ดีไหมลองดูก่อนเชฟ อืมฟอนต์นี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเลือกฟอนต์อื่นก่อนนะครับผมนะเผื่อมีฟอนต์ที่สวยกว่านะครับ ก็ลองเลือกหาดูนะครับมันอาจจะมีอันที่สวยนะครับไม่ชอบก็เปลี่ยนชอบก็ใช้ก็แค่นั้นนะครับผมนะไม่มีอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชม นะผมทำโลโก้แต่ละชิ้นผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะบางทีก็หลายชั่วโมงนะครับที่มาอัดคลิปคือทำเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ มันก็เลยดูเหมือนเร็วใช่ไหม ที่จริงก็ นานเหมือนกันนะครับอ่ะ อยากให้คุณผู้ชมทำแล้วก็ใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะลองผิดลองถูกไปนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำได้เป๊ะๆทุกขั้นตอนหรอกนะครับอ่ะ เอาฟอนต์นี้แล้วกันครับผมนี่ได้แบบนี้แล้ว ก็ปรับตัวนี้หน่อยเลื่อนมาหาตัว B ตรงนี้ครับผม ทำให้มันหนาขึ้นมาหน่อยแบบนี้นะเห็นไหมครับมันก็จะไม่บางเกินไปนะ ได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาครับผมผมก็จะทำการ ใส่ขอบครับ เลื่อนมาหาสโตรกตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยแบบนี้นะ อ่าขั้นตอนต่อมาที่เราจะทำนะครับคุณผู้ชมพึงใช้สีที่อยู่กับตัวโลโก้นำให้มากที่สุดนะครับตัวหลักโลโก้เนี่ยตัวนี้นะครับผมพยายามใช้สีที่อยู่ในตัวหลักเนี้ยนะครับมาทำขอบนะมาทำขอบมาทำลวดลายภายในตัวหนังสือนะครับ มันจะได้เป็นสีที่ลงตัวกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะ <laughs> สโตรกแบบนี้นะครับเปิดมาแล้วก็กดบวกสีตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมองขึ้นมาข้างบนครับผมมันจะมีรูปข้างบนอยู่สองอันนะครับที่เป็นวงกลมนะให้เรากดตรงอันแรกครับผมนี่แบบนี้แล้วเราก็มาเลือกรูปภาพแบบนี้นะครับ ดูดสีจากจุดที่เราต้องการไปนะครับผมจะเอาสีจากจุดนี้นะครับถ้ามันจุดเล็กๆคุณผู้ชม จิ้มยาก ก็ทำการกดแว่นขยายข้างบนนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปิดแว่นขยายแล้วก็กดจิ้มเอานะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดตกลงครับนะเราก็จะได้ขอบที่มันเป็นสีเดียวกันกับตัวโลโก้นะครับเวลาที่เราเอาไปแปะกันมันจะลงตัวนะครับอ่าต่อมาก็ให้เราเพิ่มขอบขึ้นมานะครับเพิ่มขอบขึ้นมาเลย อ่ะ เพิ่มขึ้นมาตามความชอบของเราเลยนะครับ อ่ะ ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะทำการหมุนๆมันหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมจะใช้ตรงนี้หมุนเอานะ เนี่ยเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ตรงนี้หมุนเอา เพราะว่าผม เนี่ยจับอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะ ยึกยึกยักยักอ่ะ เออ มันไม่ค่อยถนัดเอา ลงตัวซะงั้น <laughs> ลงตัวแล้วครับอ่ะถ้ามันไม่ลงตัวคุณผู้ชมก็มา เนี่ยใช้ตรงนี้ปรับเอานะครับ เนี่ยมันจะปรับง่ายกว่าที่เราไปเอามือเลื่อนๆนะครับ มันจะ ยึกยึกยักยักไม่ลงตัวสักทีใช้เวลานานนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราเอามาวางแบบนี้มันก็จะเป็นสีที่กลมกลืนกันกับตัวโลโก้หลักเห็นไหมอ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะปิดตามันไปก่อนเลยนะครับ ปิดตามันไปก่อนเลย ปิดตาตัวโลโก้หลักนะ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มแท็กเข้ามาครับผม step เดิมครับ รวมมันเข้ากับแท็กใหม่เมื่อกี้นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ขอบมัน รวมกับฟอนต์เพื่อที่จะเป็น layer ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการตัดตัวหนังสือทิ้ง ตัดฟอนต์ที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยทิ้งนะครับ ชับ อ่า นี่แล้วก็จะได้เป็น layer ใหม่แบบนี้ที่ขอบมันรวมกันเรียบร้อยแล้ว เราจะเพิ่มขอบอีกครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็น layer ใหม่แล้วนะครับ อ่า เห็นไหม เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะ เลื่อนมาครับ เลื่อนมา ทำการลบสีขาวข้างในทิ้งไปนะครับ แบบนี้นะ เทคนิคนี้ทำได้หลายอย่างหลายแบบมากนะครับ คุณผู้ชม นะ เทคนิคการทำตัวหนังสือเท่ๆแบบนี้ทำได้หลายแบบมาก ไม่จำกัดแค่รูปแบบเดียวนะ คุณผู้ชมลองพลิกแพลงทำกันดูนะครับ เนี่ยพื้นหลังตรงนี้คุณผู้ชมจะใช้สีอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีขาวนะครับ อ่า มันได้แบบนี้แล้วก็ทำ to back ครับผม กด to back ชึบแบบนี้ หรือว่ามาเลื่อนเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ ถ้ามันอยู่แบบ เฮ้ย ถ้ามันอยู่แบบเนี้ยนะครับ คุณผู้ชมก็เลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ มันก็จะอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ อ่า ได้แบบนี้แล้วก็ทำการล็อกมันไว้หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ ล็อกมันไว้หน่อย แบบนี้มันจะได้ไม่ขยับนะครับ ต่อมาก็บวกอันนี้เข้ามาอีกอันหนึ่งครับผม ทำการบีบนะครับ แบบนี้ อ่า กดเครื่องหมายถูกก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนมาให้มันยาวๆเลยครับผม ยาวที่สุดเลยนะ แล้วก็ พยายาม หมุนนะครับ หมุนให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ใช้ตรงนี้หมุนเหมือนใดเหมือนกันก็ได้ครับผมเนี่ย เมื่อกี้เราหมุนมาลบสี่ใช่ไหมนะ แล้วก็หมุน เอาตรงนี้หมุนมาลบสี่ มันก็จะเป็นแนวเดียวกันเท่ากันเลยนะครับผม อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะ ทำการ เปลี่ยนสีมันครับ เลื่อนมาหาตรงแปรงสีตรงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้แปรงสีตรงนี้นะ นะครับ อย่าไปใช้ไอ้ สีตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเรามาใช้ตรงนี้มันจะหดลงมาเท่าเดิม เห็นไหม เราต้องมาขยายใหม่ เห็นไหม นะ <laughs> ให้เราใช้สีตรงนี้นะ เปลี่ยนสีตรงนี้แทนก็ได้นะครับ อืม ได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ <laughs> ก็ให้เราเลือกสีนะครับ กดจิ้มตรงนี้นะครับผมนี่ให้เราเปลี่ยนสีตรงนี้นะ เห็นไหม เลือกสีเอา เลือกสีเอาจากอันนั้นอันนั้นก็ได้ครับผมนะ จากที่ดูดสีตรงนี้นะครับ นี่ พยายามมาเลือกสีเอา เอาสีที่อยู่ในในเนี้ยนะครับ นะ สีไหนก็ได้ครับที่มันอยู่ในตัวโลโก้หลักนะครับ มันจะเป็นสีที่ลงตัวที่สุดนะครับ อ่ะ ผมจะเอาสีตรงนี้ ชึบ ครับ มา ตรงนี้ผมก็จะเอาสีแบบเทาๆแบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็บีบเข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับ ให้มันอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ให้มันพอดีกับตัวหนังสือทั้งหมด <coughs> สะอึกแล้ว <coughs> นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอยาก ผมอยากให้สีเข้มๆมันไปอยู่ข้างบนนะครับ ให้สีจางๆลงมาอยู่ข้างล่างนะ ผมจะทำการสลับสีตรงนี้นะครับ จึ๊บ เนี่ยกดตรงนี้นะครับ จึ๊บ มันก็จะสลับทางกันนะฮะ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเลื่อนไว้ข้างหลังดูนะครับ นี่หลังตัวอักษรแบบนี้นะครับ อืม น่า เห็นไหม เห็นไหมครับ เข้าท่านะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันเข้มเกินไปนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนสีใหม่ครับ ผมจะให้ตรงนี้นะครับ ผมสีตรงนี้นะครับ มันจางกว่านี้นะฮะ เลื่อนมา จางกว่านี้นะครับ ยังเข้มอยู่ เลื่อนมาอีก ยังเข้มอยู่ เลื่อนมาอีก อ่า เนี่ยนะครับผม ให้สีเข้มอยู่ข้างบนนะครับ นี่คือที่ผมจะทำวันนี้นะ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องทำตามผมนะครับ นะ ก็ลองพลิกแพลงเอาดูนะครับ ว่าจะทำแบบแบบไหนนะครับ เนี่ยขั้นตอนต่อมาคุณผู้ชมจะเอาไอ้พวกนี้มาทำขีดๆลายๆก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมไม่ทำ ผมจะเอาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อมาก็มาจิ้มตรง ตรงตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาสโตรกครับผม ทำการทำขอบใส่มันนะ เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเอาขอบ ไม่ใช่ ถ้าคุณผู้ชมเอาพื้นหลังสีอื่น คุณผู้ชมก็เลือกหาขอบสีนั้นนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวกันนะครับผม งงไหม ไม่งงนะ <laughs> โอเค ทีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาสักสามแล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะ อ่า รู้สึกว่ามันจะวางตำแหน่งไม่ค่อยสวยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเลื่อนหาก่อน ตำแหน่งไหนมันจะสวยที่สุดนะครับ อืม น่าจะประมาณนี้นะ สวยแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อมาผมจะทำการเซฟเลยครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นะ เซฟเลยนะครับผม ชึบ เรียบร้อยครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ลบทิ้งไปครับผม ลบ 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 ลบทิ้งไป เปิดนี้ขึ้นมาชึบ นะ แล้วทำไงต่อล่ะพี่ พี่ลบทิ้งแล้ว ก็ออกไปครับผม มาเข้าแอปลบ background นะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาครับผมโหลด ไอ้รูปเมื่อกี้ที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ เข้ามา อ่า แล้วก็ ทำการตัดมันนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ ครอปมันเข้ามาแบบนี้ก่อน เพื่อความง่ายนะครับ ชึบ น่า เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อมาก็ง่ายๆครับผม กดตรง auto แล้วก็เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ามันไปเผลอดูดตรงไหนก็กด back กลับมาก่อนนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ กดกลับมาก่อน ทีนี้ก็เอามาเอามันไปดูดสีเลยครับ ดูดไปเลยครับผม มันจะดูดง่ายๆเองแหละ เดี๋ยวมันก็หมดนะครับ ชึบ นะ เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อมาก็กด Done ครับผม นี่ ทีนี้ก็ปรับความละเอียด smooth ขึ้นมาสักสามก็ได้ครับผม สามก็ได้นะพอดีนะครับ นะ เรียบร้อย save finish นะครับ จบ กลับมาครับผมที่แอป PixelLab ของเรา เห็นไหม ง่ายไหมครับ อ่า ขั้นตอนต่อมาครับผม ปรับตำแหน่ง ตัวโลโก้ของเราให้พอดีเลยครับผม ทีนี้นะ เราจะเริ่มจริงจังกับมันแล้วนะครับ กดบล็อกมันไว้ครับ ขั้นตอนต่อมาก็ from Gallery นะครับผม เอาแท็กเมื่อกี้นะครับ ที่เรา ตัดหลังทิ้งแล้วเอาเข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วก็วางครับผม นะ เห็นไหมครับ สวยไหม แค่นี้ก็สวยแล้ว เท่แล้วนะครับผมนะ แต่ยังไม่พอแค่นี้ครับผม มันไม่ใช่สไตล์เรานะ ของเราต้องเท่กว่านี้ใช่ไหม มันถือดาบครับผม นะ ตัวโลโก้มันถือดาบใช่ไหม ดังนั้นผมจะทำ ตัดตัวหนังสือด้วยนะครับ ผ่าครึ่งนะครับผมนะ เทคนิคการทำตัวหนังสือผ่าครึ่งก็ง่ายๆครับผมนะ ทำการบวกอันนี้เข้ามาครับ ชึบเข้ามาเลือกเป็นครึ่งวงกลมครับผม ครึ่งวงกลมนะ แล้วก็ขยายเลยครับ แล้วก็บีบเข้ามาครับ ให้อยู่ประมาณเล็กๆเลยนะครับ กดถูกก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวหมุนก่อนนะครับ ทำการหมุนด้วยนะ ถ้าตัวหนังสือมันหมุน แต่ถ้ามันไม่หมุนก็ไม่เป็นไรนะครับ หมุนให้มันพอดีกันกับ ฟอนต์นะครับ เนี่ยนะ จับยากครับผม เพราะว่าเพราะว่ามันเล็กนะครับ เราขยายมาซะเล็กเลย แล้วก็เลยจับยากนะครับ รู้สึกว่ามันยาวไปไหม นะ มันยาวไปนะครับคุณผู้ชม มันยาวไป เอาใหม่ เอาใหม่ ย่อเข้ามาให้มันพอดีกัน ประมาณนี้นะฮะ กะเอานะครับ ทีนี้ก็บีบเข้าไปครับ บีบเข้าไป ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ทีนี้ก็ใช้ตรงนี้เลื่อนเอานะครับ เพราะว่ามันจับยากแล้วนะฮะ นี่เอาวางไว้ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะตรงนี้แหละนะครับ ต่อมาก็ Copy มาอีกหนึ่งชิ้นครับผม Copy มันนี่แหละ อันอันสีขาวๆเนี่ย Copy มาครับผม เปลี่ยนสีมันเลยครับ เปลี่ยนสีมันให้มันเป็นสีดำนะครับผม สีดำหรือว่าสีตาม background ก็ได้นะครับ สีตามขอบก็ได้ สีเดียวกันก็ได้นะครับ ต่อมาก็หยิบมันลงมาเลยครับผม หยิบมันลงมาหรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจับยากเหลือเกินนะ เล็กนะครับ เนี่ยใช้ rotation ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะๆนะครับ มันจะได้ลงมาเร็วๆนะฮะ <laughs> เห็นไหม มันลงมาแล้ว อ่า เลื่อนมันเข้าไปหากันครับผม เลื่อนมันเข้ามาหากันให้มันอยู่ ระดับที่พอดีกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้มันชิดๆกันนะครับ ให้มันติดๆกับสีขาวเลย ปึ๊บ น่า เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าตัวหนังสือถูกตัดละ เนียนไหม ง่ายไหมครับ <laughs> ง่ายดายนะฮะ เออ อ่า เสร็จแล้วครับผม คุณผู้ชม ง่ายเหลือเกินนะครับ คุณผู้ชมก็ ลองเอาไปใช้นะ ถ้าคุณผู้ชมทำโลโก้ไหนที่มันมีมีดาบมีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอยากทำแบบตัวหนังสือถูกตัด ก็อ่ะทำแบบนี้แหละนะครับ คุณผู้ชม เอาสีขาวไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาสีดำหรือว่าสี สีดำดำครึ้มๆมาแหละนะครับ ผมเอามาแปะไว้ข้างบนสีขาว มันจะกลาย มันก็จะกลายเป็นรอยตัดแบบนี้นะครับผม น่า เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็แค่ตกแต่งแล้วครับผม คุณผู้ชม ง่ายๆนะฮะ โลโก้นี้นะครับผม ก็แค่ตกแต่งไปตามความต้องการของแต่ละคนละ เอา E-SPORT มาใส่หน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นโลโก้ E-SPORT ใช่ไหม ก็เพิ่มคำว่า E-SPORT เข้ามาหน่อยละกันนะครับ พิมพ์มาเลย E-SPORT ครับผม นี่ไว้ข้างบนก็ได้ครับผม เท่เหมือนกันนะ ขั้นตอนต่อมาก็แค่เอา ขอบใส่เข้าไปนะครับ เลื่อนมาหา stroke แล้วก็ใช้ขอบสีเดียวกันนี่แหละนะครับ สีนี้แหละ สีที่เราใช้เป็นขอบตัวหนังสืออันอันแรกนั่นแหละนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ พอให้มันดูดีนะครับ นี่ ใช้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าไหนๆมันก็เป็นโลโก้แบบตัวหนังสือ เท่แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ใช้ E-SPORT เท่ๆแบบนี้แหละนะครับผมฮะสวยแล้วนี่ครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อมาก็แค่ตกแต่งนะครับทำพื้นหลังใส่เข้าไป ใครมีพื้นหลังแบบไหนก็เอามาใส่เข้าไปนะครับ ให้มันสวยๆนะครับผม ตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ อ่า ผมก็จะแต่งไปตามสเต็ปของผมแล้วกันนะ ขี้เกียจหาพื้นหลังก็เอาอันเดิมนี่แหละนะครับ <laughs> ขี้เกียจหาก็เอาอันเดิมนะครับผม อ่า อันนี้แหละ อ่า ขยายเข้ามา ขยายเข้ามา แบบนี้ แล้วก็มันเป็นสีแดงใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนสีมัน เปลี่ยนให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เพิ่ม ความสว่างของสีขึ้นมาหน่อยเพื่อความสวยงามสดใสนะครับ เรียบร้อยทีนี้ก็ไปข้างหลังครับผมจึ๊บ น่าเห็นไหมครับ <laughs> เท่แล้ว อ่ะ รวม layer มันเข้าด้วยกันหน่อยละกันนะครับไหนๆเราก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยรวม layer ไว้ก่อนนะครับผม อ่ะมันจะได้ไม่แยกกันนะ เรียบร้อยได้แล้วครับผมทำการรวม layer เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อมาครับง่ายๆเลย Copy มาไว้หนึ่งตัวครับ ล็อกตัวพื้นหลังไว้ก่อนนะแล้วก็ Copy มัน มาไว้หนึ่งตัวก่อนนะครับเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดตาไว้ก่อนนะ อ่าต่อมาก็ทำการนะครับทำขอบใส่ไอ้ตัวโลโก้ทั้งหมดที่เราทำเสร็จนี้นะครับ สีขาวสวยไหมไม่น่าจะสวยเท่าไหร่นะครับผมจะเอาเป็นสีที่มันออกเป็น อ่าอ่ะสีนี้ก็ได้ครับผมที่มันออกเป็นสีฟ้าแบบ สีขาวแต่ว่า ไปทางฟ้านิดนึงอะนะครับแบบนี้นะ เพิ่มขึ้นมาสักบวกสี่แล้วกันนะครับนิดนึงนะครับ แบบนี้ต่อมาก็เลื่อนมาหา Shadow ครับผม Shadow เลื่อนมาสุดๆเลยมันจะมี Shadow นี่ขึ้นมาแล้วก็กดเปิดเลยครับ เลื่อนมาหาเลือกสี ฟ้าสีฟ้านะครับเลื่อนมาหาสีฟ้าหรือว่าสี เนี่ยสีที่คุณผู้ชมต้องการแหละนะครับเออ <laughs> แล้วก็บวกขึ้นมาครับเพิ่มขึ้นมาให้มันเป็น ความเงางามนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นสว่างสว่างขึ้นมาแล้วนะครับผม น่า เห็นไหมเรียบร้อยนะ สวยแล้วนะครับต่อมาก็เอาเอฟเฟกต์มาแต่งใส่หน่อยแล้วกันนะครับ นะ เอฟเฟกต์ที่มีอยู่เอามาแต่งเขาหน่อยแล้วกันนะ อ่าชึบอ่ะอันนี้แหละนะครับ ย่อหน่อยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปนะครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงดาบแบบนี้นะครับหมุนนิดนึงให้มันไปตาม ไปตามแนวของดาบนะครับ อ่าหมุนยากเหลือเกินยื้อๆยักๆนะ แบบนี้แล้วกัน อ่า ได้แล้วครับ นะขั้นตอนต่อมาก็เหลือแค่ ล็อกกันไว้ครับ อ่าแล้วก็เปิดตาตรงนี้ขึ้นมา ชึบ ทำไมเราต้อง Copy มาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำเงาทำขอบใส่แล้วนะครับ อ่า มันจะ เรืองแสงนะครับเราต้องมาปิดอยู่ดีนะครับเราต้องมาปิดเงาปิด ปิดขอบอะนะครับอยู่ดีนะแต่ผมจะทำให้ดูอะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเรา ถ้าเราเอาตัวที่เราทำทำเงาทำขอบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมาทำเป็น อันเอาไว้ข้างหลังอะนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลอง Copy มาทำให้ดูนะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะชึบ ชึบทีนี้ผมจะลอง เนี่ยปรับสีลงมาดูเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะครับเราต้องมาปิดเงา อ่าแล้วเราต้องมาปิดเงา ชึบปิดนี้ก่อนแล้วก็มาปิดขอบอีกทีหนึ่ง ชึบแบบนี้มันถึงจะ สวยเห็นไหมครับนะผมเลยให้คุณผู้ชม Copy ไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับแบบนี้นะ ไม่งงกันนะครับนะ ชึบ อ่า ประมาณนี้ไหมประมาณนี้แหละนะครับสวยแล้วนะ <laughs> อ่ะก็เลื่อนลงมา สัก อ่ายี่สิบนะครับยี่สิบก็สวยแล้วแหละนะผมว่านะครับ น่าจะสวยแล้วแหละ อืม อ่าล็อกมันไว้ครับผม นะถือว่าเรียบร้อยแล้วนะผมว่านะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วแหละนะ ก็เหลือแค่ตกแต่งอะไรตามความต้องการของแต่ละคนเลยจะเอาโลโก้เกมของตัวเองมาใส่ก็ได้นะครับ เกม Free Fire ก็เอาโลโก้ Free Fire มาใส่ก็ ก็เป็นเกม Free Fire นะเล่นเกมอื่นก็เอาของเกมอื่นมาใส่หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะ <laughs> โอเคครับจบแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมหลังจากรับชมคลิปจบแล้วนะครับชอบกันไหมครับนะสำหรับคนที่อยากทำตามก็อย่าลืมนะครับไฟล์อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับคุณผู้ชมสามารถ ดาวน์โหลดนะครับไปทดลองทำกันได้นะฮะตามรูปแบบสไตล์นี้นะ <laughs> อ่ะสำหรับคนที่ขอภาพอะไรต่างๆมานะครับส่วนที่มันแจกนะครับผมก็แจกให้นะส่วนที่ไม่ได้แจกคุณผู้ชมก็ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับว่า มัน มันแจกไม่ได้อะเออนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่งอแงงองแงงอะไรนะโอเคไหมนะฮะ <laughs> ตกลงกันก่อนนะครับ นะเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม โลโก้ E-SPORT นะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำง่ายนะฮะ คุณผู้ชมก็คงทำได้กันแหละนะครับ โอเคนะครับอ่าคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเหมือนเดิมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ